ดีค่ะพี่น้อง เช็กกระเป๋าเดินเข้าข้างในเรียบร้อย เช็กพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว มีเวลาค่ะพี่น้อง น้องก้อยก็เลยแบบว่า อะ มานั่งจิบกาแฟ อัดคลิป อัดเล่นเล่นไว้ถ่าย ถ่ายเล่นเล่นไปซั้นล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหวชีวิตจริงเนาะ อั่น อย่าดราม่ากันเด้อ ด่าข้อยมาข้อยด่าคืนเดะ อั่น ข้อยบ่ได้มาได้เงินได้ทองเดะ ข้อยถ่ายให้เบิ่งซื่อซื่อ ชีวิตเรา อั่น อั่น ชีวิตจริงอะเนาะพี่น้อง อือ บ่เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินดอก บ่ได้ดอกเงิน YouTube นั่น บ่แม่นว่าเขาสิให้เราง่ายง่าย อือฮึ บ่แม่นว่าเราสิได้เงินเพิ่นง่ายง่ายเดะพี่น้อง แวะเบิ่งน้ำหอมให้เจ้าของกับน้ำหอมให้คุณชาย เอ้า มันคือแพงขึ้น เอ้า อ่านบ่ออกบ่ ปกติเคยซื้อราคาหนึ่งมันก็ขึ้นราคาหนึ่ง ยาทาน้ำหอมสองขวด ปาไปหมื่น แฮ่งประหยัดอยู่ หยาดเหงื่อแรงงาน กว่าสิได้เงินมาพี่น้องเอ๊ย เมื่อยคัก ส่างบ่ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งให้ข้อยแหน่ ข้อยสิเฮ็ดบุญแจกให้เขาเจ้าเบิ่ง ไปดำนาดอกพี่น้อง อั่น อยู่ลาวเพิ่นนั่นปกตินั่นดำนาแล้ว ตอนนี้ฝนบ่ทันตกอยู่ ดำเราก็ได้สี่ไร่ห้าไร่ แต่อยู่ไทยแม่นั่นข้าวงามแล้วยายว่า โอ้ ฝนฟ้าก็ดาย มันไปตกอยู่ทางใดบุ ช้อนข้อยก็บ่ได้เอามาดอกพี่น้อง เออ กัดเอานี่ล่ะ บ่อายหัวมันล่ะเนาะ ฝรั่งก็เฮ็ดคือเรา <laughs> บ่อายหัวมันเด้อ ฝรั่งก็คน อือ กินพายฝรั่ง กาแฟปกติก็กินมื้อละสองสามแก้ว มื้อนี้เราก็กินมื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้สองแก้ว แก้วน้อยน้อยกับแม่นวล ไปลาวไปดำนา บอกกับคุณชายเป้ว่า แกงเห็ดเด้อ บ่ บ่มีดอกเพิ่นว่ามีแต่หน่อไม้นั่นล่ะว่าซั้น สิมีก็มีแต่หน่อไม้ หิ้วของ ของสิเอาไปให้หลานน้อ น้อยนั่น เอาไปได้บ่หลาย หนัก โหลดในใต้ท้องเครื่องก็ประมาณสิบกว่านี่ล่ะ ถืออีก คัน คัน คันเอากระเป๋าใบใหญ่กว่านี้มาอาจสิได้ของหลายเดะ ถามข่าวพี่จิ๋มก่อน สวัสดีค่ะพี่จิ๋ม
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ เปิดกล้องสิคะ สวัสดีพี่น้องนำแหน่ กำลังอัดคลิปเดะนี่ อืม บ่สวยก็เปิดมาสวัสดีเพิ่นนำแหน่ โอ๊ย อ้าว โอ๊ย สวัสดีพี่น้อง อืม
เดินทางแล้วบ่
ค่ะ อยู่ในสนามบินแล้ว เอากระเป๋าเข้าในใต้ท้องเครื่องบินอิหยังเรียบร้อย เช็กกระเป๋าเรียบร้อย
อืม กินข้าว
กิน อั่น กาแฟกับขนมปัง ถูกสุด ขนมปัง อั่น เอามาก็บ่ได้เอาช้อนเขามานำ อื้อ กัดเอานี่ล่ะ อื้อ บ่อายหัวมันล่ะ
กินแบบ แซ่บ
อืม ฝรั่งก็คนคือกันดอกเนาะ
<laughs>
<chuckles> ยายโทรมาจักเที่ยแล้วมื้อนี้
ไผ
ยาย
โทรมาเทื่อหนึ่ง
คันรู้ว่าลูกสิเมือนี่โทรนำโลดเนาะ
จ้า
<chuckles> แม่คันรู้ว่าสิเมือ
เป้เพิ่นก็ทักมาบอกอยู่
ติเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
เพิ่นว่าเจสิขึ้นเครื่องแล้วเด้อ
<laughs> เพิ่นว่า อือ เบิ่งแหน่คุณชายเป้อยู่ลาว เพิ่นไปเฮ็ดแข้วนะ เพิ่นบอกอยู่บ่
บ่เพิ่นบอกแต่ว่าเจสิขึ้นเครื่อง
เจ้สิขึ้นเครื่องแล้วเด้อ บังอาจ บังอาจ อือ ๆ เฮ็ดหยังกินแลง
ลาบหมู
อืม
ลาบหมู
อั่น บ่มีเห็ดป่นเห็ดเผาะเห็ดไข่แหน่บ่
โอ๊ยแต่คนอยู่นี่ยังบ่ได้กินถ้าบ่ไปหาซื้ออยู่ตลาด
บอกยายมาป่นไว้ท่ากินแลงแหน่เด้อ
บ่รู้ว่าเลาสิยังบ่เลาซื้อไว้หลายอยู่ช่วงหนึ่งน่ะเลาซื้อเทื่อละสองสามร้อยอยู่
อืม เอามาป่นไว้แหน่ เอาฝาชีงุมไว้
จ้า
บ่อยากกินป่นเห็ดไข่ว่าหั้น
เก็บแล้วเนาะ
ป่นเห็ดไข่อูปลาซิว
ซิวไปสอนเลาอยู่สาแหล้ว
โอ้ แต่ เมื่อย ไป คนมาจากเมืองนอกเมื่อยแหกันไปหว่านแหติ บ่แม่นแนวเดะ <chuckles> อืม <chuckles> พี่ติ๋มบอกว่าอยากกินหมูปลาซิวก็ไปสอนเอาอยู่สาพี่น้อง <chuckles> อืม ข้อยมาเมื่อยเมื่อยข้อยไปหว่านแหอีก อืม บ้านก็หว่านเด้อ หว่านแหเป็นอยู่เดะพี่น้อง อืม
กินกาแฟอีกละแก้วที่เท่าใดล่ะ
แก้วที่สองที่สาม
โอ้ บ่ได้นอนดอก
หลับก็หลับคือเก่า โอเค พี่น้องอยู่ดีมีแรง กินกาแฟแล้วก็สิได้ออกเดินทางต่อ ขอบคุญ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook หรือว่าสิทางแฟนเพจ หรือว่าทางยูทูบนะคะ น้องก้อยก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายหลายที่ติดตามที่เบิ่งเนาะ คนจริงบ่ได้ตั๋ว บ่ได้สร้างภาพ ข้อยสิสร้างภาพไปเฮ็ดหยัง คนคือข้อยนี่คนจริง พูดจริงทำจริง เสียเงินจริง ค่าตั๋วเครื่องบิน <chuckles> ฮ้วย ตั้งแต่ จะคุยตั้งแต่รักกันกับเป้ ตั้งแต่ค่าตั๋วเครื่องบินนี่ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่มันเบิดเป็นล้านแล้วว่าพี่น้อง <chuckles> เบิดเป็นล้าน เอ้า ความสุขเกิดมาชาติเดียวเท่านั้นล่ะ ชาติหน้าย้านบ่มี ชาตินี้จวดอย่างเดียว <chuckles> สวัสดีค่ะ <chuckles>